สวัสดีค่ะเพื่อนๆ พบกับมาดามอ้อนแอนอีกแล้วนะคะ วันนี้ไงช่วยฝากเพื่อนๆ กดไลค์กดแชร์กดติดตามหรือกด subscribe เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะเพื่อนๆ วันนี้นะคะเราจะมาเริ่มกันเลย เราจะมาเริ่มเรียนเรื่องที่ง่าย และก็ไม่ยากเกินไป แต่หลังจากนี้มันจะยากขึ้น เพราะว่ามันจะสับสนและแบ่งแยกยากขึ้นนิดนึงนิดนึงเพื่อนๆ โอเคนะ วันนี้เราจะมาเรียนหัวข้อใหญ่ของมันคือเรื่องคำสันธาน หรือภาษาสวีเดนเขาเรียกว่า Konjunktioner นะคะเพื่อนๆ คือตัวเชื่อมประโยคนะคะเพื่อนๆ แต่มันมีความยากคือ ตัวเชื่อมประโยคอ่ะมันดันมีสองอย่าง ประโยคมันมีสองอย่าง แต่ถ้าเราเรียนไปลึกๆ เราจะสามารถแบ่งแยกและเข้าใจได้แต่ตอนแรกอ่ะเราจะงงมาก แต่ไม่เราก็พยายามไม่งงแล้วกันเพื่อนๆ มันจะมีประโยคซึ่งเรียกกันสองอย่างคือประโยค huvudsatser นะคะ กับประโยค bisats แล้วสองประโยคนี้มันมีความแตกต่างกันยังไง วันนี้เราจะมาเรียนเรื่อง huvudsatser กันก่อนละกันนะ ประโยคง่ายๆนะ มันมีข้อแตกต่างยังไงที่จะสังเกตว่ามันเป็น huvudsats ยังไงอะแล้วไอตัว bisats เนี่ยที่มันยากแล้วมันมีตัวเชื่อมที่เรียกว่า bisats inledare มันยากเพื่อนๆ คลิปหน้าเจอกันแต่คลิปนี้เอาแค่นี้ก่อน โอเคนะ ประโยค huvudsats มันจะมีข้อสังเกตยังไงหนึ่งเขาบอกเลยว่ามัน kan stå ensam มันสามารถอยู่โดดๆเดี่ยวๆของมันแล้วเราเข้าใจความหมายของมัน อ่ะเขาบอกมาอย่างนี้ ข้อที่สองโครงสร้างประโยค verb มันจะเป็นตัวที่สองเสมอนะ ส่วนข้อที่3 satsadverber นะคะ เช่น inte อะไรพวกนั้นนะคะ inte alltid aldrig อะไรพวกนั้น อ่ะ มันจะมีในคลิปอื่นก็ไปตามดูกันได้นะคะ มันจะอยู่หลัง verb นี่แหละค่ะจะเป็นตัวจุดสังเกตของมันมีอยู่3ข้อใหญ่ๆนะคะเพื่อนๆที่เราสามารถแบ่งแยกมันได้ เรามารื้อฟื้นความจำกันนิดนึงนะเพื่อนๆ ว่าโครงสร้างประโยคของ huvudsats มันคืออะไรมั่งนะ อันนี้ยกยอดมาในคลิปนี้ให้เพื่อนๆดูแบบง่ายๆนะ ถ้าเราจะบอกว่าแพรอาศัยอยู่ที่เมืองลุน แพร bor i Lund ง่ายไหมง่ายเนาะ แต่ถ้าเราจะบอกปฏิเสธ ว่าแพรไม่ได้อยู่ที่ลุน แพร bor inte i Lund ก็ง่ายหน่อย แต่ถ้าเพื่อนๆงง เพื่อนๆอาจจะบอกว่า Per inte bor i Lund อ่ะผิดนะคะเพื่อนๆ ไม่ได้ inte ต้องอยู่หลัง verb มาใหม่ๆก็งง แต่เรียนไปเรียนไปห้ามงง แล้วก็เนี่ยคือจุดที่ผิดกันเยอะ เราพยายามไม่งง เราพยายามช่วยกันนะเพื่อนๆ อ่ะ inte ต้องอยู่ข้างหลังนะเพื่อนๆ verb ต้องอยู่ตัวที่2เสมอ แต่ภาษาสวีเดนมันอนุญาตให้ตัวอื่นมาอยู่ข้างหน้า ได้นอกจากไม่เอาประธานขึ้นมา มันจะเอาตัวอื่นขึ้นมานะเขาก็เลยเรียกช่องนี้ว่า fundament นะ ไม่ได้เรียกว่า subject หรืออะไรก็ตาม มันเอาอย่างอื่นขึ้นมาได้ด้วย เช่น เอาเมืองขึ้นมาก่อน หรือว่าอาจจะเอาตัวคำถามขึ้นมา หรือเอาเวลา เอาอะไรขึ้นมานะ แต่ตัวที่2ก็จะต้องเป็น verb เสมอ เห็นไหม verb เราอยู่ช่วงนี้ เอาเรามาดู i Lund bor Per inte ก็แปลอีกทีก็แปลว่าภูแพรไม่ได้อยู่ที่ลุนอ่ะ หรือถ้าจะบอกว่าแพรอยู่ที่ลุนก็อาจจะเป็น i Lund bor Per ก็ได้นะ inte นี่มันมาทำให้เราแบบว่าเพิ่มให้เราไม่งงว่าเออ inte มันยังไงมันก็ยังอยู่อันเนี้ยอยู่ข้างหลัง verb นะเพื่อนๆ มันไม่มาแสลนแดนอยู่ข้างหน้านะเพื่อนๆจำไว้ ต่อไปถ้าเป็นประโยคคำถามมันก็ยังจะเป็น var bor Per นะ var bor Per Per bor i Lund นะเราตอบไปนะเพื่อนๆ เห็นไหม verb เป็นตัวที่2แล้ว satsadverb อยู่หลัง verb จำไว้ แต่ถ้าเป็น bisats เจอกันคลิปหน้าเอามาเน้นอีกทีนะ มันจะไม่เหมือนอย่างนี้ นี่แหละคือข้อสังเกตของมันอ่ะแล้วมันจะเรียนทำไม มันจะสังเกตมันทำไม เพราะว่าเราต้องรู้ว่ามันเป็น huvudsatser เพราะฉะนั้นถ้าเรารู้เราก็จะสามารถใช้ตัวเชื่อมได้ถูกต้อง ตัวเชื่อมของ huvudsatser มีแค่นี้เอง มีไม่เยอะให้จำ แต่ถ้าเป็น bisats มีเยอะมาก เดี๋ยวไปเรียนคลิปหน้า เผลอๆต่อหลายคลิปด้วย มันยากเพื่อนๆ โอเค อันนี้ไม่ยากนะ ไม่ยากไม่ยากเกินความสามารถเพื่อนๆ ค่อยๆดูนะคำสันธานนะ เอาทีละตัว มีไม่เยอะ เห็นไหม มีนิดเดียวเอง แต่เราจะเอาทีละตัวพร้อมด้วยตัวอย่างคำถามไปเลยแล้วกัน เออ ตัวอย่างของประโยคไปด้วย จะได้ไม่เข้าใจ เออ จะได้ไม่งง โอ๊ย <laughs> ช่วงนี้เป็นอะไรไม่รู้พูดผิดถูกเนาะอ่ะคำว่าอกนะเพื่อนๆ อกมันจะแปลว่าและ การที่เราจะพูดว่าและ มันจะต้องเป็นอะไรสักอย่างที่มันจะสอดคล้องกันและนั่นและนี่นะ มันจะต้องไปด้วยกันใช่ไหมอายกตัวอย่าง Olle och Arn ska åka till Mora โอเล่และออนจะไปที่มูราแปลว่าเขาทั้งสองคนจะไปด้วยกัน มันก็เลยใช้ och och แปลว่าด้วยกันนะ แปลว่าและนะ แปลว่าและก็คือเขาจะทำด้วยกันและอะและเพื่อนๆและความหมายภาษาไทยก็คือและ <laughs> <laughs> ห้ามงงนะ <laughs> นะคะอ่ะภาษาอังกฤษก็อาจจะว่า and นะ and นะ ต่อไป eller นะคะ แปลว่าหรือ หรือมันก็คือให้เลือกนะ ถ้าภาษาอังกฤษว่า or นะคะ หรือคือการให้เลือก Vill du dricka rött eller vitt vin? เธออยากจะดื่มไวน์แดงหรือว่าไวน์ขาวนะ ให้เลือกเขาให้เลือกก็เลยเป็น eller นะคะประโยคนี้อาจจะเจอในการที่เราไปร้านอาหารนะคะ เขาก็เด็กเสิร์ฟก็จะถามเราว่าให้อยากจะเลือกตัวไหนหรืออะไรไงนะคะ เป็นการให้เลือกนะเพื่อนๆต่อไปคำว่า men นะคะ men ถ้าภาษาอังกฤษก็จะแปลว่า but ก็คือ but นะคะ แปลว่าแต่ประโยคทั้งสองประโยคจะต้องขัดแย้งกันนะ เรามาดูตัวอย่างเช่น Han tittar på filmen men förstår ingenting นะ men แปลว่าแต่สองประโยคนี้ต้องขัดแย้งกันอ่ะเขาดูหนังหรือว่าละครเนี่ย แต่ว่าเขาไม่เข้าใจอะไรเลย men förstår ingenting เห็นไหมทั้งที่ดูแล้วน่าจะเข้าใจแต่ว่าไม่เข้าใจก็เลยใช้คำว่า men เราไม่ได้ใช้ och เราไม่ใช้ eller eller นี่ให้เลือกนะ och นี่แปลว่าและ แต่นี้มันขัดแย้งเราต้องใช้ men นะเพื่อนๆ โอเค ต่อไปอันตัวสองสามอันนี้ง่ายหน่อยนะเพื่อนแยกแยะให้ถูกนะ โอเคนะ ยังไงก็ตามเพื่อนๆ เราจะต้องแปลความหมายของประโยคให้ได้ แล้วถ้าครูเว้นช่องว่างมาให้เติมก็ต้องเติมให้ถูก เพราะว่าแปลความหมายเสร็จแล้วก็เดาไง เออ มันควรน่าจะใช้ตัวนั้นตัวนี้อะไรเงี้ยเพื่อนๆ มันจะมีในข้อสอบ เขาจะเว้นว่างให้ แล้วให้เราเติมว่ามันจะเป็นอะไรเงี้ยนะเพื่อนๆ เราต้องใช้ sense ในการเดา <laughs> โอเคนะสามตัวนี้ไม่ยากเลยนะ ต่อมาที่จะมีความยากขึ้นมานิดนึง เช่นคำว่า utan utan ส่วนใหญ่มัน utan มันจะแปลว่านอกจากว่านะ นอกจากว่านะ ส่วนใหญ่มันจะมี inte ในประโยคแรก แล้วมันมา utan นะ เรามาดูตัวอย่างกัน De ska inte ha ett stort bröllop utan bjuder bara familj แปลว่า เขาจะไม่มีงานแต่งงานที่ใหญ่โต นอกจากว่าเขาจะเชิญแต่ในครอบครัวเท่านั้น เห็นไหมมันเป็นการขัดแย้ง แต่เราก็ไม่ได้ใช้ตัวอื่น ไม่ได้ใช้ but เออไม่ได้ใช้ men ไม่ได้ใช้อันอื่นเราใช้อุทาน สังเกตง่ายๆ มันจะมี inte ในประโยคแรกนะ หรือว่าบางทีเราก็ต้องดูความหมายมันด้วยนะ ว่ามันแปลว่า นอกจากว่าเพื่อนๆ นอกจากว่าอย่างนั้นอย่างนู้นอย่างนี้นะ เดี๋ยวคลิปหน้าหรือว่าถ้าใครเรียกร้องนะ อยากให้มีการยกตัวอย่างการใช้คำเชื่อมพวกนี้นะ ส่งข้อความมากันแล้วกันนะเพื่อนๆนะ <laughs> นะคะ ต่อไปคำว่า för för แปลว่าเพราะว่า เพราะว่านะ มันจะต้องเป็นสาเหตุนะ แล้วมันเป็นคำคำเดียวกับคำว่า därför att นะ บางทีเราก็ส่วนใหญ่เราใช้คำนี้เหมือนกัน därför att นะ ในประโยค bisats นะคะ แต่ว่าเราจะดูตัวอย่างของประโยค huvudsats นะคะ เช่น Hon ska inte resa för hon har inga pengar นะคะ แปลว่า หล่อนน่ะจะไม่ได้ไปเที่ยว เพราะว่าหล่อนน่ะไม่มีเงิน มันเป็นเหตุผลซึ่งกันและกันนะคะ ตัวหลัง för เนี่ยจะเป็นเหตุผลเพราะว่าอะไรนะ มันจะคล้ายๆกับตัวนี้ så แต่คำว่า så มันแปลว่าดังนั้นจึงนะ แล้วถ้าเป็นประโยค bisats มันจะเป็นว่า och därför นะคะ โอเค så นี่นะคะเพื่อนๆ เรามาดูตัวอย่างกันเนาะ Hon har inga pengar så hon måste stanna hemma เรามาดูความหมายนะ หล่อนน่ะไม่มีเงิน ดังนั้นหล่อนจึงต้องอยู่แต่ในบ้านสองประโยคนี้ค่อนข้างที่จะเกือบจะงงแต่ก็ไม่งง เพราะมันก็แตกต่างมันคือ för แปลว่าเพราะว่าก็คือเป็นเหตุผลเป็นสาเหตุ så ดังนั้นจึงมันก็คือดังนั้นจึงก็คือการกระทำที่มันจะต้องเป็นแบบนั้นอะไรอย่างเงี้ยนะเพื่อนๆ ดูความหมายดูการแปลนะแล้วเราจะทำได้ถูกต้อง โอเค ส่วน 3 ตัวหลังท้ายนี่ มันจะเป็นอะไรที่ยากขึ้นมานิดนึงนะเพื่อนๆ โอเคนะ เรามาดูกัน เราใช้คำว่า både och นะ มันจะแปลว่าใช่ทั้งสองอย่าง อ่ะ เรามาดู Jag vill ha både en kaka och en glass till dessert นะคะ แปลว่าฉันอยากจะกิน både นะคะ ทั้งเค้กและไอศครีม ที่อาหารของว่าง เออ ที่ของว่างอะ แปลว่า både och ก็คือมันใช้ร่วมกันทั้งสองอย่าง มันเป็นการพูดที่ให้สละสลวยขึ้นมา และเป็นการเชื่อมนะ ให้มันดูดีเพื่อนๆ ต่อไป antingen ใช้กับ eller นะคะ ก็คือว่ามันแปลว่าอย่างใดอย่างหนึ่งหรือนะคะ มันเป็นการให้เลือกอีกละ แต่มันมีตัวนี้ขึ้นเพิ่มขึ้นมา Du får antingen en kaka eller en glass มันแปลว่า เธอน่ะจะได้แค่ให้เลือกอย่างใดอย่างหนึ่ง ให้เลือกเค้กหรือไม่ก็ไอศครีมเท่านั้น เลือกให้เลือกห้ามเอาทั้งคู่ เข้าใจเปล่าเออ ต่อไป มันมีคำว่า varken eller นะคะ แปลว่าไม่ใช่ทั้งสองอย่าง ไม่ให้ทั้งสองอย่างเลย เออ ไม่เอาทั้งสองอย่างนะ ไม่มีทั้งสองอย่างอะไรบ้างเนี่ย ดูตัวอย่าง Restaurangen har det varken kakor eller glass มันแปลว่าร้านอาหารเนี้ยไม่มีทั้งเค้กและไอศครีมนะ ไม่มีทั้งสองอย่าง ใช้คำว่า varken eller นะ ดูการใช้ประโยคของมันนะคะ มันมีข้อแตกต่างที่พอจะสังเกตได้อยู่นะคะเพื่อนๆ คลิปนี้ก็พอใช้ได้ไม่ยากไม่ง่ายเกิน ก็พยายามทำความเข้าใจแล้วก็เดี๋ยวถ้าว่างๆ หรือมีคนเรียกร้องมาก็อาจจะมีคลิปหน้าเรื่องตัวอย่างการใช้ประโยคเพิ่มมา เพื่อที่จะให้เพื่อนๆไม่งง เพราะว่าบางทีเรางงไง เรางงเราก็ต้องดูตัวอย่างเพื่อความเข้าใจที่ง่ายขึ้นเพื่อนๆเข้าใจนะ โอเค คลิปนี้ก็โอเคอยู่นะ เดี๋ยวไปงงคลิปหน้าบีแซโคตรงงเลยเพื่อนๆ โอเคนะ คลิปนี้ขอลาไปก่อนเพื่อนๆ แล้วเจอกันนะคะ ฝากเพื่อนๆด้วยช่วยกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามมาดามแอนด้วยนะคะ เป็นกำลังใจให้กันด้วยค่ะ สู้ๆเพื่อนๆ บ๊ายบาย Hej då.